โอ้ยเด้ใจฟังเด้อแบงเจ้าผู้แดงสีงามแต่นอเสือเจ้าใส่เสื้อได้แล้วไอแดงขิมดังฟังแม่นพี่จางกาดเจ็บเป็นผื่นสั่งมาขึ้นเป็นสีผู้สั่งงามเอาให้เจ้าลาบลายเจ้าผู้สีสาวไต่น้ำเจ้าเมื่อละหมื่นเพื่อนพ่อเจลมนั่งน้องหักไหลเจ้าไม่ใหญ่ไล่ดอกพักหอมสมว่างามคือกันถ้าแต่พ่อปาลสีดี จังสีสีแดงเลือดนกสีไปตกอยู่ราชการสมที่เดินโชว์เที่ยวงานแดงเหมือนดอกจันนกน้อยบินตอมนกน้อยมันชอบดอกจันมันชอบรสหวานแต่ไม่มีกลิ่นหอมเสื้อแดงสาวสาวลุมตอมมันเข้าเพียบพร้อมคนที่ใส่เข้าทีมใส่ทีเหมือนคนเขาว่าเมื่อพบหน้าคนที่ใส่เสื้อแดง ราคาซื้อมาคงแพงไม่ซึมไม่แต่งสีแดงอย่างเดียวคำเก่าเกี่ยวบ่ไม่เลี้ยวดูเพิ่นคำอายคิดเบิ่งอยู่มือหึงมากล้นสีผ้าเหียงไรขาดบ่ได้มันปีปัญหาลอยจนถึงดาราหุ่นสรพงพุ่นตั้งแต่คุณยังสีเขียวสีแหล่หันมาแล้วบ่คืออายจากหน่อยหาเมื่อให้ยกย่องก็อดไว้บ่ไหว ใครนิยมสีใดหนูคิดไว้สีแดงดีกว่า หรือจะถูกหรือแพงเอาเสื้อแดงจะดีจะชั่วเห็นทีใจติดละลัวหาดูจนทั่วไม่เหมือนสีนี้เลย สีแดงของน้องก็มีใส่เข้าที่ดูแล้วก็สู่หวยอยากจะได้เป็นแฟนรักเหนียวแน่นหากคุณอำนวย เจ้าของเสื้อแดงจงช่วยยิ้มมาด้วยพอได้เป็นคนตาไม่เห็นหน้าประทันมีว่าจ่าเพราะเป็นฟ้าลงแตงอย่าแพงไหลเถิดไอ้ลอยยิ้มรอเราพอได้เจ้ามันสิเนานมในใจมันเป็นของแข็งมากแดงเต็มที่ พี่ผู้ใส่เสื้อแดงอย่ายิ้มแมงอย่าได้เคยได้อาย ยิ้มหน่อยคนที่ใส่เสื้อแดงแล้วพี่ละแวงเมียมาดเอาคนคือเจ้าอย่าไปเอามันเลยจะไปย่องผู้อื่นสีแดงเจ้านึ่งขึ้นป่านนี้ตัวชายรอแต่อายคนที่ใส่สีแดงราคาแพงไปใดส่วนนางที่ขอซื้อกันส่วนนาง ที่ขอ ซื้อ